นี่ก็เลยเอามาแบบฉีกกินแบบหนังจีนมันคือสิได้อรรถรสนะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศบ่แม่นทุ่งนาพี่น้อง อันนี้ผมมากรุงเทพฯนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว กะบรรยากาศอยู่สวน อันนี้เป็นสวนหลังบ้านนะพี่น้อง กะสิสวนบักนาวหน่อยๆนะครับ <laughs> อยู่กรุงเทพฯกะพอได้หากับข้าวกับปลาได้ง่ายอยู่พี่น้อง มีพี่น้องเพิ่นขอเป็ดพะโล้นะครับ ว่ามากรุงเทพฯกะหาได้ง่ายอยู่ ก็เลยจัดเป็ดพะโล้ให้นะครับนี่ จัดตามคำขอครับ เป็ดพะโล้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เป็ดพะโล้กะเอาต้นหอมผักชี บักพริกนะครับ อันนี้ก็พริกขี้หนูสวนนะครับ กับกระเทียม แล้วเป็นผักสลัด บักถั่วครับ เอามากินแกล้มนะครับ แล้วก็เป็ดพะโล้นี่ครับ เพิ่นก็สิมีอันนี้มาให้ เป็นน้ำจิ้มนะพี่น้อง น้ำจิ้มของเป็ดพะโล้นะครับ อันนี้ซื้อเพิ่นมาพี่น้อง หาได้ง่ายดอก อยู่ในกรุงเทพฯสิพอได้หาได้กิน นี่เป็นน้ำพะโล้พี่น้อง น้ำราด เอามาราดเลย มาฮ้อนๆ ตัวใหญ่พี่น้อง ยกโตมาเลยนะครับ แต่ก่อนนี่แซ่บกับเป็ดพะโล้คือเก่านะพี่น้องนะ ขออนุญาตแก้คาวหน่อยเด้อ เพราะว่าแก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดที่บ่ทันได้แก้คาวนะครับ ก็บ่แนะนำให้แก้คาวตามนะพี่น้องนะ แต่ถ้าพี่น้องที่ผู้ใดที่แก้คาวอยู่แล้วก็มาครับ มาแก้คาวนำกัน แก้คาวจวดๆเลยพี่น้อง แก้แล้วกินหยังก็แซ่บ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือเก่าก็รบกวนพี่น้องนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบ บ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ เอ้ย ยิ้มบ่ได้จักเทื่อ มีพี่น้องว่า แก้คาวยิ้มให้เบิ่งแหน่ <laughs> อ่ะ ซดน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ย โอ้ ว่าจะเอาปีกมากินก่อนพี่น้อง ปีกขาด มีดมาอยู่พี่น้อง แต่ว่าผมมาฉีกกิน เอา ฉีกเอาขานี่แหละ พี่น้อง อันนี้สุกอยู่เด้อ อย่าว่าบ่สุกเด้อ <laughs> โอ้ พี่น้องมึง จิ้มกับน้ำจิ้ม เขาว่ากินคือหนังจีนคือว่านะ ลืมทิชชู่พี่น้อง โอ้ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง เอาเรื่อง ที่ผมมักว่า กินคือกินปานหนังจีนน่ะ คือผมว่าสิกินคือปานหนังจีนเนี่ย พี่น้อง ที่ผมมักว่าสิกินปานหนังจีนเนี่ย เพราะว่าผมเบิ่งหนังจอมยุทธนะพี่น้อง เพิ่นไปในป่าเพิ่นก็สิได้ไก่ได้เป็ดได้นกนะ มาย่าง มันก็สิฉีกกินจั่งซี้พี่น้อง นั่งแล้วกลืนน้ำลายพี่น้อง นี่ก็เลยเอามาแบบฉีกกินแบบหนังจีน มันได้อรรถรสนะ แซ่บพี่น้อง เอา ว่าสิหลุดคอให้พี่น้องมึง อันหนังคอมันกัน เอาตูดกันได้พี่น้องเนาะ ผมมักตูดเป็ด เนี่ย เอา ว่าตูดเป็ดแซ่บๆ เลยพี่น้อง ตูดเป็ดเนี่ยแซ่บ <coughs> ผมมีคลิปซื้อเฉพาะตูดเป็ดมาต้มกินเลยพี่น้อง มักหลาย ฉีกได้เยอะพี่น้อง โอ้ จุ่มกับน้ำจิ้มฉ่ำๆ นี่พี่น้องเอ้ย แก้เลี่ยนได้ แซ่บ โอ้ย ดึงกินหนังมันพี่น้อง ซี่โครงมัน เอาเนื้อมันนี่นะ โอ้ นี่แหละ มีพี่น้องแนะนำมาว่าให้หั่นเป็นชิ้นๆ อยู่ได้พี่น้องนะ ผมก็ขอบคุณหลายๆ แต่ผมมักสิกินมันได้อรรถรสไหมพี่น้อง อย่างที่บอก ที่ผมเห็นในหนังจีนนะ เพิ่นกินเป็นโตพี่น้อง โอ้ เป็นเด็กน้อยเบิ่ง เห็นแล้วก็กลืนน้ำลายพี่น้อง ก็เลยเอามากินแบบเขาเนี่ย มันก็แซ่บไปเลยเด้ อยากกินส่วนไหนก็ดึงกินเลยพี่น้อง โอ้ นี่เนื้ออกมันพี่น้อง นี่นะครับ นี่ โอ้ เนื้อแข็งๆ เลย เนื้อแข็งๆ เนี่ย โอ้ ชิ้นใหญ่ๆ เนื้อนุ่มๆ แซ่บเลย โอ้ แซ่บ นานๆ กินเทื่อพี่น้อง เป็ดพะโล้ แซ่บเลย เนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นนุ่ม แซ่บพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพี่น้องได้ยินเสียงนกเขาหรือเปล่านะครับ เนี่ย ตอนนี้มีเสียงนกเขานำ หลังจากที่บ่ได้มาถ่ายคลิปอยู่นี่ หลังจากที่ผมไปต่างจังหวัดนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มานั่ง คลิปนี้มานั่งอยู่นี่ก็ได้ยินเสียงนกเขาแล้ว เป็นนกเขาธรรมชาติเด้อพี่น้อง โอ้ แซ่บ เอา ครับ ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องนะ ที่เหลือนี่กินต่ออยู่ดอก แต่กินมาโตเลยตอนนี้กินบ่ทันหมดดอกพี่น้อง ครับ ก็กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินเป็ดพะโล้นะครับ เป็ดพะโล้ตัวใหญ่ๆ จัดตามคำขอเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดพะโล้เข้ามากรุงเทพฯแล้วก็มันก็หาซื้อง่ายอยู่ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง อย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะครับ ที่เสนอเมนูอาหารมาว่าให้จัดเป็ดพะโล้นี่ผมจัดให้แล้วพี่น้อง แต่สำหรับพี่น้องที่คอมเมนต์เสนอเมนูอาหารมาที่บ่ได้จัดให้เนี่ย ก็ถ่านี่เด้อพี่น้องเด้อ บางเมนูก็หาบ่ได้ บางเมนูก็ช้า ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ก็คือเก่าก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบ บ่ว่าสิเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้วบ่ได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ